สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่คอนโด Aequa Sukhumvit 49 นะครับคอนโดนี้นะฮะเป็นคอนโดระดับ High End Luxury นะครับอยู่ใจกลางสุขุมวิททองหล่อนะครับที่ซอยสุขุมวิท 49 ซึ่งห่างจากสถานี BTS ทองหล่อเพียง 300 เมตรเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมเดินออกจากซอยนิดเดียว ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นใจกลางนะครับที่อยู่ใกล้เอ็มควอเทียนะครับอยู่ใกล้ Terminal 21 นะครับอยู่ใกล้ทุกสิ่งเลยนะครับในย่านของสุขุมวิททองหล่อ จุดนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะสามารถมองเห็นวิวของทั้งเมืองกรุงเทพนะครับในย่านทองหล่อสุขุมวิทนะครับเป็นวิวเมืองได้อย่างดี คอนโดนี้นะฮะเป็นคอนโดระดับ high-end มีแค่ 153 ยูนิตนะครับจำนวนที่จอดถึง 201 คัน นั่นแปลว่าที่จอดรถมากกว่าจำนวนห้องนะครับท่านผู้ชมนับเป็น 120% เลยทีเดียวนะครับห้องที่เราอยู่นะฮะเป็นห้องขนาด 60 ตารางเมตรนะครับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำห้องนี้นะครับพื้นจนถึงฝ้านะครับท่านผู้ชมไม่ต่ำกว่า 2.8 เมตรนะครับประตูกระจกบานเลื่อนนะครับก็คือตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเลยนะครับเมื่อเปิดกระจกปั๊บสามารถมีลมเข้าออกตลอดเวลาทำให้ห้องเนี่ยเย็นสบายนะครับแม้ไม่เปิดแอร์นะครับห้องนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะครับโซนนั่งเล่นนะครับก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกชิ้นให้ตามนี้นะครับพร้อมเข้าอยู่ครับท่านผู้ชมโซนทานข้าวนะครับก็จะมีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะครับรองรับ4ที่นั่งนะครับชุดครัวนะครับในห้องนี้นะครับให้ทุกอย่างครบจริงๆนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น built-in นะครับเคาน์เตอร์ครัวนะครับตู้บานเปิดนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีเตาไฟฟ้านะครับมี heater ดูดควันนะครับมีเตาอบท่านผู้ชมมีไมโครเวฟนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกจานชามให้ครบเซตนะครับ หม้อกระทะ ครบเซตทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมในห้องนี้เนี่ยมีให้หมดพร้อมเข้าอยู่นะครับเหมือนประหนึ่งเรามาอยู่รีสอร์ทนะครับผมช้อนส้อมนะครับชุดตะเกียบหรือแม้กระทั่งผู้ที่ชอบจะดื่มไวน์ก็จะมีแก้วไวน์ให้ด้วยนะครับนอกเสียจากนั้นนะครับก็จะมีตู้เย็นนะครับขนาดใหญ่นะครับแล้วก็หม้อหุงข้าวซิงค์น้ำพร้อมกับเครื่องกรองน้ำนะครับที่รวมอยู่ในซิงค์ไปเลยนะครับสำหรับการ laundry นะครับการซักอบรีดนะครับห้องนี้ก็พิเศษสุดๆนะครับมีทั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็ เครื่องอบผ้าไม่ต้องไปตากข้างนอกให้เป็นฝุ่นนะครับท่านผู้ชมสามารถใช้เครื่องอบผ้าในห้องได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องนี้แล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับห้องนอนนะครับเป็นโซนพักผ่อนห้องนอนของเรานะครับเป็นห้องนอนขนาดกว้างที่มองวิวของทองหล่อสุขุมวิทได้ถึง2วิวด้วยกันนะครับเป็นวิวมุมนะครับจะเห็นรถไฟฟ้าไล่ไปจนถึงวิวเมืองของสุขุมวิททองหล่อ นะครับ เตียงทีวีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีไฟหัวเตียงสองข้างนะครับฝ้าสูงมากๆทำให้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายเราไปดูห้องน้ำกันนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเป็น อ่างแล้วก็ shower อยู่ในตัวนะครับ shower เนี่ยเป็นระบบ rain shower ด้วยนะครับ ของโตโต้ทั้งห้องนะครับ ห้องนี้เอาใจคนญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก เป็น rain shower แล้วก็มีตัว shower แล้วก็มีอ่างอาบน้ำของโตโต้เช่นกัน ส่วนสุขภัณฑ์นะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมใช้งานสะดวกเพียงแค่กดปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องเอาสายฉีดอะไรต่างๆ ห้องนี้เนี่ยอย่างกับเราไปอยู่ญี่ปุ่นท่านผู้ชม แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ ซิงค์ล้างมือต่างๆ กระจกขนาดใหญ่ มีหน้าต่างระบายอากาศนะครับ ถ้าเครื่องดูดระบายอากาศเนี่ยไม่พอนะครับ เปิดหน้าต่างเลยนะครับ ในส่วนของ walk-in closet นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เอาใจทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เดินเข้ามาในห้องนี้ปิดประตูปั๊บ เสื้อผ้าเรียงชุดเครื่องแต่งหน้าต่างๆ ตรงนี้ครบจบที่เดียวนะครับ แถมตู้นิรภัยในห้องเหมือนอยู่โรงแรม เดี๋ยวเราไปดูโซนระเบียงกันนะครับ ว่าเราจะเห็นมุมขนาดไหนนะครับ เมื่ออยู่สุขุมวิททองหล่อ และนี่คือวิวระเบียงของห้องนี้นะครับผมเป็นวิวเมืองหันหน้าทิศเหนือนะครับท่านผู้ชม จะเห็นรางรถไฟฟ้านะครับไล่ไปถึงวิวเมืองนะครับ ที่มีทั้ง ตึกราบ้านช่องนะครับ ของเมืองกรุงเทพมหานคร ในโซนนี้นะครับก็จะมีชุดที่นั่งนะครับ2ที่นั่งแล้วก็โต๊ะ1ชุดให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ เช้าๆออกมาจิบกาแฟนะครับ หรือว่ามา relax ยามเช้ายามเย็นกับเพื่อนหรือคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ห้องนี้นะครับท่านผู้ชมปล่อยเช่าเพียง 50,000 บาทต่อเดือนนะครับ ในราคานี้นะฮะรวมค่าส่วนกลางต่างๆ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพียง 50,000 บาทต่อเดือนเป็นสัญญารายปีนะครับ เหลือห้องสุดท้ายในคอนโดนี้ Aequa Sukhumvit 49 ย่านสุขุมวิททองหล่อนะครับ ราคานี้นะฮะไม่แพงเหลือห้องสุดท้ายตัดสินใจครับ